สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชากัน 2 ID นะครับก็จะเป็น ID 4 กับ ID 5 นะครับ ID 5 นี่ ruby จะเยอะนิดนึงเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะใช้เปิด Ranger จะหมดเกลี้ยงเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้เปิดเกียร์คือผมอยากได้เกียร์มากๆนะครับคลิปเมื่อเช้า ID 1 2 3 ไปดูนะเพิ่มโอกาสก็คือเพิ่มโอกาสจริงๆเลยนะครับไปดูกันว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับถ้ารอบนี้เปิดไม่ได้สู้กันต่อนะยังมีตั๋วกาชา 20 ใบนะครับเมื่อวานทำคลิปไปแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเผื่อจะมีตั๋วพิเศษอีกนะครับของลายญี่ปุ่นไปดูคลิปกันเอาเองนะ โอเคครับเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับ มีคนถามเข้ามานะครับว่าเพิ่มโอกาสคู่เทพเนี่ยมันจะมารอบสุดท้ายเมื่อไหร่คือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมาแบบปลายเดือนเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนเขาโหยนะเหมือนเขาโหยนะครับเขาก็จะมาค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโอกาสนะครับก็คู่เทพเนี่ยเดี๋ยวมาอีกแบบค่อนข้างจะไวนะครับคือตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสนะโทวะเซซึนะนะครับถึงวันที่7 9ถึง14นะครับก็เป็นโทวะนะครับกับโมโรฮะนะครับแล้วคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสัก ช่วงที่3คิดว่านะมีโอกาสนะครับช่วงที่3หรืออาจจะเป็นช่วงที่4คือคิดว่าอาจจะไม่ต้องถึงปลายเดือนนะสำหรับคู่เทพนะครับเพราะบางคนอาจจะเก็บรูบี้นะครับเก็บตั๋วกาชาไม่ทันนะก็อาจจะไปรอได้อีกทีหนึ่งคือคิดว่าน่าจะมาไวนะครับ โอเค ID 4นะครับ ID 4ตั๋วมีบ้างไหมเนี่ย ตั๋วไม่มีเลยนะครับ พาสมีไหม พาสมี3ใบโอเคเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีกนิดนึง คือแบบว่าอยากได้เกียร์นะคือหลักๆคือนำมารีวิวนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะ โอเคครับ reset เรียบร้อยนะครับ คือของเมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าเขา reset กันทันหรือยังนะ ว่า ซื้อทันหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีคนที่แบบยังไม่ได้รับเหรียญตากิวนะครับอาจจะคิดว่าน่าจะแก้แล้วนะเพราะว่าเขาจะแก้ไป2รอบ แก้ไปแล้ว ตอนที่ประกาศ1รอบนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับแก้ไปอีกรอบหนึ่งคือคิดว่าน่าจะได้ครบกันทั่วหน้าแล้วนะ โอเคมาลุ้นกันครับ5ใบอาจจะได้เสียว ก็หลักๆนะโทวะเซซึนะนะครับแน่นอน มาไหมไม่มาครับ โอ้โหหิวกาแฟขึ้นมาทันทีนะครับโอเคเปิดด้วยรูบี้ครับ รอบเดียวขอ2ตัวได้ไหมโลภมากนะครับจะได้เปิดเกียร์นะ มาลุ้นกันครับ คลิปนี้ต้องมีเปิดเกียร์นะครับอยากได้เกียร์มารีวิวนะครับมาเถอะ ช็อตเค้ก มี skill copy นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งนะครับโอ้ยตัวนี้นี่มาเยอะเหลือเกินนะ ขาประจำทั้งนั้นครับ โอ้โห อันนี้ตัวเก่าๆหมดเลยนะ คือมีผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ คือผมไม่อยากจะให้ไปมองถึงตัวเก่ามากๆอย่างตัวนี้อ่าน skill แบบดูดีจัดๆเลยนะครับ แต่ว่าใช้จริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเกมนี้นะอ่าน skill แบบเหมือนกันแต่ใช้งานเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าเขามีการเขียนค่าให้ Ranger เป็นยังไงก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่าน skill แล้วดูดีเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า Ranger จะต้องเก่งเสมอไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้เน้นนะโคโรโบ Ranger แสงมืดนะครับ หรือว่า ตัวปกติบางตัวนะครับที่เน้นเป็นทาง combo หรือว่า skill ดีนิดนึง แต่หลักๆจะเป็นทาง combo นะ เริ่มจะมีเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห บอสกาล็อก ไม่ได้เห็นหน้านานเหลือเกินนะครับ โอ้ย ตัวเก่าทั้งนั้นเลยครับมีตัวนี้ผมจะยังเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าเผื่ออนาคตนะ combo นะครับ เพิ่ม cooldown skill ของศัตรูนะครับ โอ้กบไม่อยากให้มาในตู้เลย จริงๆ กบเราไปหาเองได้นะ สักตัวไหมมาอีกแล้ว โอ้โห โทวะครับ โทวะ โอ้เดี๋ยวนะ ID 4นะครับ มี ตัวอะไรบ้าง โอ้โห มีทั้ง Goblin Slayer นะครับ มีทั้งเอเรนนะครับ เอาโทวะมาอีกทำไมเขาแจกหรือไงเนี่ยจระเข้มาอีก โอ้โหจระเข้มีแล้วนะ max แล้วนะ โอ้โห อะไรเนี่ย โทวะนะครับ มาอีกแล้ว มาเยอะเหลือเกินครับ รีวิวแล้วก็มาอีกนะครับ อยากได้เซซึนะบ้างนะครับ แต่ยังไงก็คงต้องใช้นะเพราะว่า ID นี้นะครับมี ไม่มี <laughs> ID นี้ไม่มีชินจังฮิมาวริID นี้มีลูเดสกับเอลิสครับ ซึ่งเป็นหยุด 5 วินะครับเปิดเกียร์ดีกว่า เหลืออยู่ 40 โอเค เผื่อได้ลุ้นนะ ขอเถอะนะ ชิ้นไหนก็ได้ครับที่เป็น ออก skill นะครับ ออก skill โจมตี โดนแน่นอน skill นะ เอา skill นะไม่เอาโจมตีธรรมดานะครับ มาเถอะนะ คนดี เดี๋ยวนะ มีค่า3อย่าง โอ้โห แต่ว่ากาก อ่ะ เป็นแซ่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่ ID 5 นะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 5 นะครับ โอ้โห รูบี้เลขสวยมากเหลือเกินID นี้ทีมแรกผมหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอเปิดด้วยตั๋วก่อนละกันนะ เพราะว่าก็อยากได้เกียร์นะครับ โอ้อันนี้เพิ่งจะมาได้นะเนี่ย ผมเพิ่งจะมาเข้าตอนนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยมันได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันได้ดูนะ โอเค น่าจะแลกได้หมดเลยนะครับ กบม่วงก็ไม่รู้จะแลกไปใส่ตัวอะไรแล้วนะใช้ไปหมดแล้วนะครับ โอเค มาลุ้นกันครับ ผมเปิดด้วย ruby มันออกเยอะนะ ตัวนี้แบบว่าอาจจะต้องใช้ดวงเยอะนิดนึงยกเว้นบางคนอาจจะแบบเก็บสะสมนะครับหลักการเก็บสะสมนี่คือแบบว่าใครเก็บได้เยอะอดทนได้เยอะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเหมือนประมาณว่าโชคดีเปิดได้ไวอ่ะมันก็จะ save นะคือเปิดได้ไวปุ๊บเนี่ยตั๋วมันก็จะ save โดยอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้นเนี่ย บางทีเก็บเอาไว้เยอะเนี่ยอาจจะแบบซัดรวดเดียวหมด max เลยก็ได้นะ คือผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำแบบนั้นเพราะว่าบางทีจังหวะเราเข้ามาเนี่ยอาจจะโชคไม่ดีแล้วมันอาจจะหมดเปิดจนหมดเกลี้ยงไปเลยนะครับอาจจะต้องแบบมีกักกักบ้างนะครับแบ่งเป็นไม้ๆนะไม้ละ30โอ้โหคือออกตัวดีนะแต่ว่า max ไปแล้วนะครับจระเข้เนี่ยผม max ทุก ID นะทุก ID ที่มีจระเข้ผมปั้น max แล้วก็ใช้หมดมี ID 8ยังไม่ได้ยังไม่ max ครับเพิ่งจะเปิดได้จระเข้ไม่นานนี้เองนะID นี้มีชินจังโอเคนะ โทวะศาสนะ มาได้หมดนะครับขอให้มาไวๆนะผมอยากได้เกียร์มากๆอยากมารีวิวนะครับ 1,100 ใช่ไหม โอ้โห อยากได้เปิดเกียร์ หลายๆรอบสักนิดหนึ่ง โอ้ออกแต่อะไรเนี่ยหมูหมากาไก่ทั้งนั้นเลยนะช้างเชิงอะไรมากันเต็มไปหมดโอ้โห รอบแรกครับโอ้โหอะไรเนี่ยจระเข้ช้างหมูมาหมดเลยครับ อ่ะรอบที่2โอ้โหตอนแรกกะว่าจะเปิดแบบ300 ruby พอแล้วก็800นี่แบบซัดเกียร์หมดเลยนะ อันนี้ดูทางแต่ได้เปิดเกียร์รอบเดียวอ่ะผมเปิด Ranger 2รอบนะครับ เอา600จัดไป สักตัวนะ เซตซึนะ ไม่มานะเซตซึโอ้โหไม่มามีไหมเนี่ยโมโรฮะก็ไม่มาไม่มาสักตัว โทวะ โทที่เว้ยโอ้โหไม่โทโอ้โหขบวนการบาว อะไรจะมาเยอะขนาดนี้โอ้โห เนี่ย รูบี้เยอะใช่ว่าจะดีนะ เพราะว่าบทมันจะไม่มามันก็ไม่มานะเอาละเหี่ยวละนะครับ ใจนะครับใจนะครับที่เหี่ยวเนี่ยใจห่อเหี่ยวนะอย่างอื่นเราไม่เหี่ยวนะครับ โอ้โหอ่ะผมต้องเปิดเกียร์นะครับ แบ่งรูบี้ไปเปิดเกียร์สักนิดนึงนะครับตั๋วกาชามีเยอะนะเอาตั๋วกาชามาลุ้น Ranger ครับแม้ว่าจะลุ้นเหนื่อย แต่ก็ขอให้ได้ลุ้นโอ้โหบ่นมากโดนใบเหลืองละ แดนเอ้ย เอามาให้สักตัวหนึ่งนะ ID นี้ใจจริงอ่ะไม่ค่อยอยากได้เซซึนะเท่าไหร่เพราะว่าผมใช้ ตัวไทกะนะครับเป็น damage นะไหวพริบไม้อยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็ใช้ดีอยู่นะ เอาโทวะมา โอ้โห TID ที่แบบว่า ยังไม่ค่อยอยากได้โทวะจริงๆเนี่ยได้ก็โอเคแหละนะครับได้โทวะมาก็โอเคนะเพราะว่าหลักๆโทวะนี่คือ เน้นนะครับในส่วนของความสามารถ hyper คือมันใช้ได้ยาวอยู่แล้วนะ โอ้จบเรียบร้อย900 ruby ครับ เน่าเละเทะนะครับอ่ะเปิดเกียร์ดีกว่า อ่ะดาบนะครับอังโคกุจินะครับ วัดของ อีคิวซังนะครับเอาเงาก็ได้มา แต่จริงๆเนี่ยดาบจะดีสุดนะครับดาบดีสุดนะเพราะว่าปล่อยตัวไวด้วยนะครับ แต่ว่าธาตุน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมี Ranger นะคืออย่างเงาเนี่ย ก็ได้นะอัตราการใช้ skill โอเคก็ได้อยู่นะไม่ได้มีอะไรแบบว่ามีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะลุ้นกันครับ ขอเถอะนะสักชิ้นหนึ่ง อย่างน้อย Ranger ไม่ได้ โชคดีเกียร์ก็ยังได้ก็ยังดี มาสักหน่อย7ดาวนะขอ7ดาวนะ นี่ไง โอ้ ID 5ไปหมดแล้วครับดวงเดิงครับอันนี้มาไม่ดีใจนะไม่ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าผ่านคริสต์มาสมาแล้วเนี่ย เกียร์คริสต์มาสดีๆเพียบเลยนะครับ ต้อง7ดาวนะ นาทีนี้ สักชิ้น ฮึบหายนานอย่างนี้คืออะไร โอ้โห เสียเวลารอชะมัด เฮ้ยไม่มา จบเรียบร้อย โอ้โห บทนะ บทจะเน่าครับก็ เน่าคามือเลยนะครับแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะที่ ID 4นะครับแต่ว่าโอ้โหตัวชนนี่เพียบเลยทีเดียวนะส่วน ID นี้ก็ คงต้องเก็บตั๋วกันต่อไปนะครับ สภาพ Ranger ของทีมนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึงก็ยังโอเคอยู่นะเนี่ยจริงๆนะผมมีชินจังครับก็อยากได้ combo ก็เปิดต่อนะเดี๋ยวผมเปิดต่อแน่ๆนะครับก็คงจะเน้นเป็นที่ ตัวกาชานะครับรูบี้นะครับก็เดี๋ยวเปิดเกียร์รูบี้เปิดเกียร์ตัวกาชาเปิด Ranger นะครับโอ้โหเดือนนี้ตัวรีวิวจะได้ครบหรือเปล่านะเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะชอบตู้ไหนก็ใส่ตู้นั้นเลยครับเนื่องจากว่ามันมีทั้ง ตัวเก่าเผื่อบางคนเนี่ยชื่นชอบส่วนตัวจริงๆนะชื่นชอบรุ่นพ่อนะครับอินุยาชะคาโงเมะก็ว่ากันไปนะเอาตามชอบนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกตามเก่งยังไงก็ต้องเป็นตู้ใหม่นะตู้ใหม่ตัวเก่งเนี่ยอย่างน้อยความสามารถ hyper นี่ก็เจ๋งแน่นอนนะครับใครเปิดกาชาก็ขอให้ได้ตามที่ต้องการแล้วกันนะครับเอาโอเควันนี้ก็ลงไป2คลิปนะ คลิป ID 1 2 3นะครับอันนี้ ID 4 ID 5นะครับเดี๋ยว อาจจะวันพรุ่งนี้ไม่แน่ก็จะลงวันนี้ก็ได้นะรอดูนะครับก็เปิดรวดเดียว ID 678นะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ